ไปที่เหตุป่วนใต้บ้างคุณผู้ชมคะความคืบหน้าหลังจากคนร้ายปล้นรถกระบะใช้เป็นพาหนะบุกยิงตำรวจที่สภ.ระแงะจังหวัดนราธิวาสนะคะมีความคืบหน้าค่ะคดีนี้ตำรวจเสียชีวิตไป1เจ็บไป5เจ้าหน้าที่ก็เดินหน้าไล่ล่าแกะรอยคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะล่าสุดมีรายงานว่าพอที่จะรู้ตัวแล้วว่า4คนที่ก่อเหตุนี้เป็นใครสารวัตรสืบสวนสภ.ระแงะพันตำรวจโทไพรัตน์เกียรติเจริญศิลป์ก็ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ติดตามไล่ล่ากลุ่มคนร้ายจากการให้ปากคำของพยานสามารถจดจำใบหน้าของคนร้ายได้ค่ะที่นั่งหลังกระบะแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงถล่มเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่เขาก็ให้พยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็คือให้ดูภาพถ่ายในแฟ้มของบุคคลที่ก่อคดีความมั่นคงก็ชี้ตัวคนร้ายได้แล้ว4คนพบว่าหลบหนีมุ่งหน้าไปตามถนนเลียบคลองหมู่บ้านในตำบลบางปออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเป็นพื้นที่รอยต่อกับอำเภอระแงะโดยเจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้าย4คนยังกบดานอยู่ที่บ้านของสมาชิกแนวร่วมในพื้นที่ตำบลบางปอและตำบลตันหยงลิมอรวมถึงอำเภอระแงะ
ครับ ครับ
ขณะนี้ก็จัดชุดนอกเครื่องแบบติดตามแกะรอยแล้วค่ะพุ่งเป้าไปที่บ้านพักของเครือญาติและบุคคลในเครือข่ายแนวร่วมถ้ามีข้อมูลที่เชื่อถือได้ก็จะสนธิกำลัง3ฝ่ายบุกจู่โจมเพื่อตรวจค้นติดตามจับกลุ่มต่อไปค่ะ
ครับเรื่องนี้ซับซ้อนนะครับ คุณผู้ชมครับประเด็นเรื่องของการควบคุมรวมไปถึงเรื่องของการจัดการจัดระเบียบในพื้นที่ชายแดนใต้เรื่องนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือว่า HRC ก็ทำข้อเสนอแนะมาถึงรัฐบาลไทยนะครับประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนต้องยอมรับว่าในรัฐบาลภายใต้เงาของคสช.นี้ถูกทวงถามจากองค์กรระหว่างประเทศมาโดยตลอดเรื่องของสิทธิมนุษยชนและเราก็ต้องหมั่นตอบคำถามเขาแทบจะทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
รอบนี้ส่งกลับมาผ่านทางคุณชาญเชาว์ ชยานุกิจปลัดกระทรวงยุติธรรมที่ไปประชุมที่เจนีวามามีข้อสังเกตข้อเสนอแนะข้อกังวลรวมไปถึงความคิดต่อรัฐธรรมนูญของไทยเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายตามมาตรา 44 เป็นห่วงเรื่องการซ้อมทรมานวิสามัญฆาตกรรมการอุ้มหายด้วยยกตัวอย่างกรณีของทนายสมชายนีลภัยจิตคุณบิลลี่พอและจีรักจงเจริญผู้นำกะเหรี่ยงบ้านบางกลอยรวมถึงสถานการณ์ในชายแดนใต้การยิงพลเรือนช่วงความรุนแรงทางการเมืองในปี 53 นี่คือหนังสือที่ UN ส่งเข้ามานะครับ UN กระทุ้งมาทางรัฐบาลบอกว่ารัฐบาลควรต้องสร้างหลักประกัน เพื่อที่จะ ทำให้ประชาคมโลกไว้ใจได้ว่าเจ้าหน้าที่รัฐหรือใครก็ตามที่ใช้อำนาจเกินกว่าเหตุเกินขอบเขตต้องถูกตรวจสอบต้องถูกลงโทษสุดท้ายรัฐบาลก็ต้องรับรองได้ว่าเหยื่อทุกคนที่ถูกล่วงละเมิดจะต้องได้รับการชดเชยอย่างเต็มที่และจะไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นอีกครับ